กระบวนการเซนไตนะฮะมาครบ 5สีโอ้โหกระบวนการเซนไตครับมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหอย่าเพิ่งทิ้งเพื่อนนะกลับมาก่อนนะแต่ละคนติดตะโลอีกซีซีเอาตามกันเข้าไปครับวอลเลนติโน่ครับเข้าไปล้ำนะครับผมโอ้โห
โอ้โหแล้วนี่ฮะ เรียบร้อยฮะหมดแรงต้าน
แทงยึบยับยึบยับฮะเลือดไม่ลดสีทองมาอีกแล้ว ขบวนการเซนไตอยู่ไหนอยู่ข้างล่าง
นี้ละเข้ามา
ยิดเน็ตเข้าไปเปิดประเด็นอีกแล้วฮะจังหวะนี้กดอันตีไปแต่เครสครับสาดน้ำส่วนทำไมยังไม่ถึงสงกรานต์นะสาดกันแล้วนะฮะ ไปต่อครับเพนพุ่งไปข้างหลังแต่พุ่งไม่ถึงนะฮะโอ้โหถอยออกมาก่อนไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โห
โอ้โหเหลามีดเหลามีดนะฮะเห็นหินไม่ได้ฮะ
แล้วยังไง โอ้เป็นต้องเป็นรับมีดนะโอ้แต่ว่าดัน
มาอีกแล้ว
เลนกลาง
นี่
โอ้โห รออยู่แล้วแต่เคสตรงนี้จะอึดถึกทนรอได้หรือเปล่าวะอึดหรือเปล่า
นะฮะ มาแล้วมูลาดมาเหลาเหลาเหลาไหมเหลามีอะไรดู
ถอยมาได้ แล้ว
ยอมยับยอมยับ
จังหวะเขาได้นะ จังหวะเขาเจ็บนะ
เจ็บนะ
แต่ไม่ตาย
ยังได้อยู่ สมแล้วที่สั่งสมมานะกับการเหลามีด
ครับ
เหลามีอะไรดู
เราเวียอยู่ดู น่าจะเห็นแล้วฮะตรงนี้เดินกันอยู่แล้วพุ่งเข้ามาก่อนเลยนะนั่นของ คิงคุง น้ำนี่คิงคุงนะ โอ้แล้วสวนทีเดียวแบบนี้หายหมดเลยฮะนั่นของดิบเบิลบีเอาฮะ
เอาละหรือจะเป็น comeback ครับ
โดนเก็บไปถึง 4รอบที่แล้วก็แบบนี้เลยฮะแล้วดันเลยทีเดียวหรือเปล่าฮะถึง
โอ้โห
tier 3เลยหรือเปล่าป้อมตรงนี้
มาแล้วเหลาเหลา
โอ้แล้ว
มีอะไรอยู่
ลิงน้อยกลับมาก่อนแล้วเรียบร้อยโอ้โหบอกเลยฮะว่าสวนทีเดียวหน้าหงายฮะโอ้
โอ้โหเรียบร้อยเพนเข้าสวยมากจังหวะนี้ หงาย
โหนี่ฮะบอกแล้วแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วโดนดันป้อม
โอ้โหจังหวะนี้ หลังหัก
รีเวียแทนบอกว่าขอทีเดียวเอาอยู่
ขอทีเดียว
โอ้โห
จังหวะนี้ซิลน่าจะโดนอีกสักแมตช์หนึ่งแต่ว่า เพื่อนไม่ถึงเพื่อกินติลาก่อนแต่จังหวะนี้ซิลน่าจะไม่รอดเหมือนกันนะเฮ้ยรอดว่ะเก็บไปได้2ไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วโคนอสโดนเก็บ แล้ว เรียบร้อยฮะฟิล
พอแล้วฮะแมตช์หนึ่งยังไง
แล้ว ไม่กลับใช่ไหมไม่กลับใช่ไหม
ฮึบ เฮ้ยโอ้โหรอดไปได้ยังไงครับ
โอ้โห
คิดชนป้อมเฮ้ยไปแล้วจังหวะนี้2 เด้งบุบบับบุบบับบุบบับเนี่ย
ดมพล เห
<laughs> ไม่รู้จะพากอะไร
ลา จะเหลายังไงแล้วเรียบร้อยฮะนั่นคนน้อยโดนเก็บไปเอาฮะแบบนี้โดนทั้งคนโดนทั้งป้อมหรือเปล่าเรียบร้อยฮะได้ป้อมมาแล้วเอาฮะ แล้วหรือเปล่าเห็นหินไม่ได้
เหลามีอะไรอยู่ดูเฮ้ยโอ้โห กดอมตะมาหนึ่งทีกัน ข้างล่างฮะเกิดประเด็นฮะไปแล้วไดป้อมอย่างไม่หยุดหย่อนเคสนะฮะซิลโดมาแล้ว
โอ้แล้ว ตัวนำตัวเปิด
โดนไหมทอร์นาโดสไปรัลไม่รู้ชื่ออะไรพูดไปก่อนแตกไปแล้วฮะซิลโอ้โหแต่เคสมันก็ยังคงอยู่ เฮ้ยโอ
เช็ด้
ยหาทางกลับบ้านไม่เจอ
หันหลังมาเจอป้อม
เหลือยอมหนึ่งนี่เชสโดดเข้าแล้วครับ
ใช่ฮะ
อ้าวแค่นี้ ไปแล้วเอาป้อมก่อนโอ้ยซิวโดดเข้าไปแล้วแหลมเปี้ยวนะฮะไหลไหลไหลเข้าไปฮะกิ้งหลุนๆฮะโอ้ย
โอ้ย กลางล่างมาพร้อมกันแต่
เฮ้ยรอดได้ไงวะ แตกฮะซิวโดนป้อมตี โอเกมได้ดีนะฮะจังหวะนี้โอ้โหเหลือ3ฮะกับฝั่งทีม eSport ฮะ Academy มาแล้วนาคอสเกิดการไล่ล่า เฮ้ย นี่มันไล่ล่าเขาหรือโดนเขาล่าแทนครับโอ้โห
เอาฮะมูลาดพลิกเกมหรือเปล่าแต่
เฮ้ยกลับไปทำไม
<laughs> ก็ให้
แน่นไงเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
วับไปวับมา
หลอกตัวเอง เอ้าเขาเหลือ3ดิหายไป2แล้ว
เอายังไงฮะ เปลี่ยนแผนตรงนี้จะพยายามจะมาเอา Dark Slayer จะได้หรือเปล่าแต่เพื่อนบอกว่าไม่ให้ได้ไหมขอได้ไหม
เฮ้ย เอาละซิล แตก
แต่ มูลาดถ้าสับไปทันนะ
เฮ้ยไปแล้วนะฮะ ไปหมดแล้วเพื่อน
แล้วยังไง
เฮ้ย
เข้าจังหวะไม่ดีหรือเปล่า
น่าจะจากกันเพียงเท่านี้ครับ
คิดผิด
คิดผิดมากที่มากัน2คน
ชีวิตเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนจริงๆ
โอ้โห นี่ตัวแทงก็ตบแรงได้ไงเราไง
ตีไง โอ้โหแบบนี้
เรียบร้อย
ชัยชนะน่าจะเป็นของ
วิกเตอร์บอกว่าเชิญเลยครับ เอา
โอ้เดี๋ยวนี้มีแวะเคลียร์คลิปก่อนนะ
มีแวะด้วย
ไม่ดันเลยฮะ
เชิญเลยครับวิกเตอร์บอกเชิญเลยครับ
เรียบร้อยฮะเป็นชัยชนะของ
อิลัชัยมาเซ
ศรีสะเกษ eSport Academy ฮะเอาชนะไปได้ในรอบนี้ครับผมโอ้โหผ่านเข้ารอบ 16 ทีมต่อไปฮะ
โอ้โหโดดมาแล้วฉีฟิกเกอร์พร้อม ulti เข้ามาไม่รู้จะพูดยังไงดีวอขาดนะฮะทำอะไรไม่ได้ได้ยืนดูเพื่อน
หาย โอ้โห
อ้าว ยังไงเข้าไปหรือเปล่าเข้าไปที่แปลกนะ โอเค
แปลกนะแต่ว่าเพื่อนมาช่วยแบบนี้โดนไล่ที่หรือเปล่า
มาแล้ว ยังไงน้องอิชา แข่งแป๊บนึงน้องหมีแตกตามนะฮะ วอขาดมาแล้วฮะโหนมาแล้วโหนกระแสโอ้โหถึงที่ยอดไปต่อหยานฮะแตกไปหมดเลย
โอ้ยเหมือน และ แล้วเก็บสอง พอบอกว่าเกมช้าปุ๊บบอก8 นาทีได้ไหมไม่ได้ตอนนี้9แล้วยังไง
ไปแล้วมาลองโดดไปปาดหนึ่งฮะโอ้โหแต่ข้างหลังเละเทะไปหมดแล้วฮะโอ้โหมาตัวเดียวเสียวไปหมดเลย
สถิติใหม่หรือเปล่า แล้วยังไงฮะ
หมดแล้วฮะ
9 นาที 40รอบนี้จะได้หรือเปล่าไม่น่าจะทันแล้ว
ทำเวลาฮะ40ไหมไม่เกินแล้ว
เกินแล้วแต่น่าจะไม่ถึง10ไม่ถึง10หรือเปล่า
เฮ้ยหยานอาจจะออกมาลำนะฮะเปิดปานตะวันหรือเปล่าแต่ไม่มีจังหวะนี้หมดเฮ้ย
โอ้หายวับไปกับตา
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โหแพ้ไป10 วิ
10 วิ
เกมไว
มาแล้วสาดน้ำ
แล้ว ฉวยโอกาสหรือเปล่าฉวยโอกาสหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้นะ
เกิดการทะเลาะฮะหลายฝ่ายมากเลยฟอร์เรนมาจัดตอนนี้โอ้โหสังเกตเขาได้ดีเขาจะไหลแล้วเพราะว่าทีมเขาอึดกันหมดเลยจังหวะนี้
โอ้โห
โอ้โหไม่เหลือแล้วแต่ฟอร์เรนก็ไม่ไหวฮะซีเนียร์ฮะบกมือลา
ทีนี้บอกติด คือ
นี่คืออยู่โดนโตโร่ลุมตบ3ตัว
โอ้โหมาเรียบร้อยเกมแรกเป็นของทางด้าน Children Phobia ขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะผม
ต้องทิ้งไว้หนึ่งตัวแล้วแหละ
ประสบการณ์ดีๆที่มีให้ ยังไง
โอ้โหเลย
แล้วตามมากันเป็น
เฮ้ยคาเฟนี่โหลดว่ะ มาแล้วเฮ้ยหยานกลับบ้านก่อนฮึบโอ้โหนึกว่าจะล้านได้มาแล้วงัดคู่
เรียบร้อยทีมาก่อนเนี่ย แล้วแยกไม่สำเร็จฮะ
จังหวะนี้ คาดว่าจะเสียเปรียบฮะต้องทิ้งเพื่อนมาหนึ่งคนแล้ว
เรียบร้อย
หรือว่าจะเหมา3หรือเปล่า แต่เดินตามอย่างนี้คงจะไม่รอดเหมา3 แน่นอน
อาจ เหมา3เรียบร้อยฮะเหมา4หรือเปล่าเหมา
เฮ้ย หยานเปิดปานตะวัน
4 เหมา 4หรือไม่
เฮ้ยโอ้โห
ผิดตัวผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วเขา
งับตบไหมอ้าวโดนขัดซีซีตบไม่ได้ จังหวะนี้เกมเร็วฮะเฮ้ยมาแล้วลิกเตอร์ฮะเปิดอันตีมางัดไปแล้วฮะแต่ว่ายังคงเหลือรอดชีวิตอยู่ฮะผมจังหวะนี้โอ้โห
แล้วข้างหลัง
ทำอะไรอยู่
ซอยเรียบร้อยตีเสมอได้สำเร็จฮะยื้อไปเกมที่3ต่อไปฮะโอ้โห
เอลซู โอ้ โห โอ้ยนี่โอ้โหนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะเจ็บคอ มาแล้วเอ้ยคุณจะฉายเดียวได้ยังไงแต่ว่าความรุนแรงนี้ฮะของคีล่าครับ
คือแล้ว
เร็วเหลือเกิน
เน็ตบอกรับตลอด
โอ้โหสกัดโดนเข้ามาทุบกลางดงหายเป็นข้อฮะอีลินเอื้อแต่ยังเกิดได้ฮะแต่ว่าเกิดกลางดงอย่างนี้คงจะไม่รอดฮะ
สวยฮะ เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยยังตามอยู่ เฮ้ย
เอาแล้วเข้าไปคนเดียวแบบนี้
โอ้โหจังหวะนี้ไม่รอดแล้วแหละเอ้ยไม่เกิดการเพื่อนช่วยเพื่อนนะ
โอ้ยังไงไม่ยอมถอยฮะ
ฮึบ ได้อีกหนึ่งฮะเฮ้ยได้ยังไง
เอ้ย ทันหรือเปล่า
มีวอลอยู่สกัดเข้ากลางดงครับผมอาจจะเตะเก็บบัญชีเรียบร้อยครับโอ้โห
แต่ด้านบน นี่ไง โอ้โหเหมือนจะพลาดนะ เจ็บ แบบเจ็บมากๆฮะแต่ไม่ตาย
จริงฮะแต่ยังรอดอยู่เกิดการใจร้อนนะฮะทั้งคู่เลย
โอ้โห จะแก้เกมยังไงดีกว่าเว้นแต่ทีมไฟท์ทำดีๆแล้วหนึ่งเฮือกสุดท้ายเอาให้หมด
น่าจะวัดกันที่ไฟนี้แหละฮะ
ครับ
ถ้าพลาดก็คือจบละ ใครพลาดเท่านั้นแหละ พลาดคือจบฮะสองทีม มาแล้วเข้าไปแล้วโอเมนล็อกไปแล้วฮะแต่ว่า กี้ฮะโอบหลังไป
โอ้โหแรงเหลือเกินนะ
โอ้โหมีเกิดรอบสองฮะเฮ้ย
รอบสองต้องเปลี่ยนบ่อยฮะ
ดูครับ สกัดเข้าไปทุบข้างหลังเล่นมันฮะไฟแตกกันหมดแล้วโอ้โห
โอ้โหแล้วโดนยิงฟรีแบบนี้น่าจะจบฮะน่าจะจบแล้วฮะ
วันเดอร์ เรียบร้อยฮะจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โห อาจจะเตะบอกยังไม่ทันหมุนตัวเลยกูกระเด็นแล้ว
นี่อะไรคลิปดันมาพอดีเรียบร้อยแบบนี้เป็นชัยชนะของ
เรียบร้อยครับ
SSK eSport Academy เข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศการแข่งขัน Advice ROV Presented by ROG กลับไปด้วย
ของแท้เรียกเพื่อนอีกแล้วครับข้างบนครับโอ้โหรวม5อีกแล้วกระบวนการเซนไตนะฮะมาครบ5 สีโอ้โหแลกเรือไปก็เท่านั้นฮะเทนทัดอัดกำแพงไปแตกไปที่เรียบร้อย
โอ้โหแล้วนี่ฮะ โอ้โห ของจริงฮะ
ของจริง ต้องบอกว่าไม่ทันได้เตรียมใจฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โหอย่างรวดเร็ว
นี่จะมาก็มาฮะ
มูลานะเหลาไปก็เท่านั้นนะครับเหลาไม่เข้าครับนึกว่ามาจิ้มฟันไปจิ้ม
โอ้โหดูอะ
แล้วเอาลูอี้มาเล่นเมดแล้วมันถึกอยู่แล้วด้วยไงประเด็นติดสโลไหมฮะข้างหลังโบขนาดนี้หายไป 2ครับชีล่าโอ้โหเก็บไปอีกหนึ่งฮะเรียกเพื่อนอีกแล้วครับขบวนการเซนไตอะมาไหม
ใช่ ลาดอนหนึ่งที่
โอ้โหไม่ต้องมาก็ได้เขาบอก เสียเทนไป
ถ้าได้กลับมาหนึ่งจริงๆต้องเป็น5นะเพราะว่า5แลก1 นี่กลับแลกใหม่เฮ้ย
เฮ้ย มาแล้วเทนโอ้โหฟิกเกอร์โดดจุ่มเข้าไปฮะเรียบร้อยกระบวนการเซนไตครับมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหอย่าเพิ่งทิ้งเพื่อนนะกลับมาก่อนนะแต่ละคนมาแล้วเทน
เรียกมาอีกแล้ว
comeback
โอ้โห
มูลาดนะผมไปนะนี่เหลาเหรอเหลา
งงแตก
โอ้โห
พึ่งแตกรัง
อะไรเนี่ยแยกล่างกันตีด้วยไงโอ้โหหายกันหมดเลย
โอ้พึ่งแตกรังฮะไปแล้ว10 คิวฮะ
โอ้โหโคตรโหดฮะสำหรับแมตช์นี้ฮะโอ้โห ลูอี้เท่านั้นนะฮะ
สร้างคำถามมาให้เราตั้งแต่เช้าอะ
ครับ
มาเฉลยตอนนี้ฮะทำไมลูอี้โดนบ่อยจัง
ชัดเจนแล้วฮะโอ้โหมีแอบเก็บข้างบนต่อฮะโอ้โห
นี่ฮะ โอ้โห
ป้อมแตกไปแล้วตีติดสโลอีกซีซีเอาตามกันเข้าไปครับวอลเลนติโนครับเข้าไปล้ำนะครับผมโอ้โห
เรียบร้อยฮะหมดแรงต้าน
แทงยึบยับยึบยับฮะเลือดไม่ลดสีทองมาอีกแล้วขบวนการเส้นไตอยู่ไหนอยู่ข้างล่าง นี่เอาป้อมดีกว่าไม่สนเพื่อนแล้วฮะ โอ
โอ้แล้วดูฮะ
้ย
ยืนตีคู่กับดาร์กไปเลยฮะชิวๆฮะได้ 3ป้อมภายใน10
นี่ ชิวๆฮะ
นาทีฮะโอ้โห
อย่างรวดเร็วโอ้โห
ป้อมหายหมดภายใน10 นาทีฮะ
ถือถ้วยรอแล้วฮะสำหรับแมตช์นี้ ตีเหลาเหลาเหรอเฮ้ยคีล่าพลาดว่ะเฮ้ยหลบได้
ถ้าดำไปเกาะเอา
ไอ้บ้าเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยช็อตมหัศจรรย์
ยังเอาคนอื่นไปได้ต่อฮะ คุณเทนดีจริงๆนะอันติทีนึงติดซีซียกหมู่เลย
ใช่ฮะ นี่ตัวเมนของเขา
เอาแล้วครับแสงสีทองฮะ
มาแล้วฮะ
รวมตัวฮะ
ปุ๊บโผล่ไปแล้ว
มาแล้วจังหวะนี้โอ้โหเทนไถอย่างสวยเก็บเหมาเรียบไปหมดเลยแต่ว่าไม่มีคนไม่สนใจคิวครับมีคนหวดอยู่ฮะนี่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 โอ้โห
หวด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 และเรียบร้อยฮะ 1-0นะขึ้นนำไปก่อนนะนั่นของสับปะรดแมนโอ้โห
โอ้ย
ต้องบอกว่าสับปะรดแมนบายลูอี้ได้ไหม โอ้โหแบบนี้เลยฮะ เปิดกันแล้วเรียบร้อย
อุ้ยโอ้โหโคตรแรง เอาแล้วลิกเตอร์ไล่มาแล้วครับคาบินี่อยู่ไม่ได้ครับโอ้โห
คือครับ เรียบร้อย
กดทุบไม่ทันฮะเก็บได้ไหมฮะเคสฮะยังคงอยู่ฮะแต่ว่าลิกเตอร์ ไปไหนแล้ว
โดดไปเจอเรียบร้อยตีมี่
โอ้โห เอาเหลือเหนือกว่าเนี่ยตรงนี้
เคส
ไปแล้วฮะ อีกนิดยังไหวไหมโอ้โห
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ชาลอตฮะตามไม่ทันแน่นอนนะเพราะว่าตัวอื่นเขากระโดดหนีได้หมดเลยฮะ อ้าวเกิดการซื้อขายไหมฮะตรงนี้
ยังฮะเพื่อนนำอยู่ยังฮะยังไม่ละไม่ลดไม่ละไม่เลิกแล้วแบบนี้โดนดีฮะ
trade in นะฮะ ยังตามต่อโดนอีกฮะ trade in อย่างนี้ฮะเก่าแลกใหม่
โอ้ย
โอ้โหแต่เจ็บจังวะครึ่งหลอดเลยนะคอนเข้าไป
นาคอสบอกว่าเอ๊ะอะไรวะขอลองไปสกิดหน่อยดิ โดนสกิดกลับมาอุ้ยไปดีกว่า
ยังต่ออีกคู่นี้โอ้โห
ยังฮะคู่นี้ไม่จบ
คู่รักคู่แค้น
ง่ายๆฮะ โหยื้อได้ยื้อไหวก็สบายแล้วตอนนี้เหมือนทางด้านของสับปะรดแมนบ้อกว่ามา
โอ ยโคตรเจ็บเอลสูยิงไกลๆอุ้ยตัดเข้ากำแพงด้วยแรงจัดบอกเลยโอ้โหนาคอสเข้ามาได้อีกฮะแต่ว่ามีอีกชีวิตหนึ่งคาเพนนี่
โอ้โหไปรอดฮะซิล
เฮ้ย
เอลสุเรียบร้อยฮะตูเลน
ยังไง ตีคาเพนนี่ยังเหลืออีกชีวิตหนึ่งถึงแม้จะเกิดมาแล้วครับแต่กลับบ่ออย่างรวดเร็วโอ้โห
แบบนี้
ผลออกมาแล้วฮะ ว่าใครเป็นต่อกันแน่ฮะ
นี่ฮะโชว์ให้เห็นนะรอเวลานี้มานานนะ
ครับผม
โอ้ผมว่ามันเกิดจากไฟที่เราเห็นนะ จุดเปลี่ยนที่เคสพุ่งเข้ามาเลนบน
เอาครับ
นี่ฮะ
บอกเลยว่าสับปะรดแมนเอาชัวร์แน่นอนอยู่แล้วฮะ
น่าจะจบเลยหรือเปล่าฮะ
หวดป้อมฮะ
เรียบร้อยฮะแชมป์ในการแข่งขัน Advice ROV Presented by ASUS ROG ฮะทัวร์นาเมนต์ 2024 ฮะเป็นในส่วนของสับปะรดแมนนะสาขาศรีสะเกษ
ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ขอบคุณมากครับที่ทุกคนติดตามแล้วก็รับชมนะฮะแล้วก็ลุ้นเชียร์ไปกับเรานะครับผมก็วันนี้ขอฝากไปด้วยครับแอดไวซ์ศูนย์รวมไอทีสมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับผมสวัสดีครับ
ใช่ฮะ ครับ จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว สวัสดีครับ